ลิ้นติดโปรแฟร์ แฟนๆค่ะเมษายนนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ลิ้นติดโปรแฟร์นะคะขนความอร่อยจากร้านเด็ดร้านดังไปเสิร์ฟชาวจันทบุรี
พร้อมสาดความฟินความอร่อยให้อิ่มหนำสำราญกว่า เจ็ดสิบ ร้านค้าค่ะ
พบกันนะคะ ชั้น G เซ็นทรัลจันทบุรีนะคะ สามถึงเก้า เมษายนนี้ค่ะ
อุ๊ยว้าวกับทุกโปรรอทุกทุกคนอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นต้อง go ไปกับลิ้นติดโปรแฟร์
ลิ้นติดโปรแฟร์
มาเลยค่ะ
ค่ะเอกอร่อยของใครคะ
ค่ะ ของคุณเอกชัยศรีวิชัยค่ะ
อ๋อ
ที่สำคัญนะตัวที่ขายดี
Signature เลยค่ะ
ไตปลาแห้งค่ะอันนี้ค่ะ
ไม่ได้มีว่าเมนูเด่นเมนูนี้เมนูเดียวนะคะ หมูผัดกะปิสตอ น้ำพริกกุ้งเสียบ
แกงพริกกระดูกหมูค่ะ
อ๋ออุ้ยนี่อร่อยมากอันนี้อร่อยมากอันนี้อร่อยมาก
Very nice
ยัง
แกงไตปลาให้เป็นเนื้อปลาเป็นซี่ๆ
อ๋อ
และอยากจะทำแกงให้อร่อยเหมือนของร้านเอกอร่อยอะฮะ
เป็นน้ำซอสสำเร็จรูปนะคะ
อย่าลืมนะคะแวะไปได้เลยบอกว่าสินค้าทุกอย่างนะคะจับต้องได้ราคาจับต้องได้และมีโปรโมชั่นทุกร้านค่ะ
ใช่ เรียนเลือกกินถั่วจากร้านถั่วเทพอร่อยขั้นเทพค่ะเม็ดบัวของเขานี่เป็นระดับขึ้นรถขึ้นเครื่องบินนะเม็ดบัวเขาไม่ธรรมดานี่นี่นี่
การบินไทยค่ะ อะไรเด็ดอีกคะคุณน้องเล่าสิอะไรเด็ดอีกนอกจากเม็ดบัวแล้ว
เป็นพวกเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ แล้วก็ของเรามีตัวใหม่ให้ด้วยนะคะ จะมีเป็นเมล็ดฟักทองค่ะจากงาขี้ม่อน
จะดูว่าหวานจัดหรือเปล่า
อร่อยไหมเลิศไหมอ่าลองดูซิ
อืม
โอ้เลิศไหมอร่อยมากเลิศมากเลย
อืม
มาได้เลยนะคะอยากกินถั่วอร่อยหลายๆชนิดนะคะเยอะแยะมากมายเลยนะคะเนี่ยต้องมาร้านถั่วเทพในงานลิ้นติดโปรแฟร์นะคะเมษายนนี้ค่ะลิ้นติดโปรแฟร์ขนความอร่อยจากร้านเด็ดร้านดังไปเสิร์ฟชาวจันทบุรีค่ะพบกันที่ชั้น G เซ็นทรัลจันทบุรี สามถึงเก้า เมษายนนี้
ว้าวกับทุกโปรต้องโกไปกับ
ลิ้นติดโปรแฟร์ที่ไหนนะ ลิ้นติดโปรแฟร์